You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับเรามาดูกันในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้ากันบ้างนะครับสวัสดีครับโมก
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับก็วันนี้นะครับผมมี GPSC นะครับพอดีเมื่อวานมีประชุมนักวิเคราะห์นะครับก็โทนโดยรวมเนี่ยเรามองว่าก็เป็นกลางนะครับก็บริษัทเขาก็มี discuss หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเขามีการอัปเดตโครงการต่างๆนะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยยังเป็นไปได้ตามแผนนะครับทั้งโครงการ SPP Phase 2 SPP 2 replacement นะครับประมาณ98เมกเนี่ยก็ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะยังเริ่ม COD ได้ตามแผนนะครับแล้วก็มีโครงการ โรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่งที่ไต้หวันนะครับปีหน้าก็ COD ได้เช่นกันนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับในอินเดียเนี่ยที่เขาลงทุนผ่านบริษัท Avaada Energy เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเติบโตค่อนข้างมากแล้วตอนนี้ ก็บิดได้โครงการใหม่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับก็มีแผนที่จะทยอย COD ในปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ก็เชื่อมโยงถึงประเด็นถัดไปนะครับต้องบอกว่า GPSC ตอนนี้เขากำลังขยายพอร์ตการลงทุนพวกโรงไฟฟ้า renewable อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้สัดส่วนโรงไฟฟ้า renewable ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 35% เป้าของเขาเนี่ยจะเพิ่มเป็น 50% ภายในปี 2025 นะครับหรือว่าอีกประมาณ 2 ปีต่อจากนี้นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยเป็นการขยายผ่าน บริษัท Avaada Energy นะครับที่ GPSC เนี่ยเขาไปถือหุ้นอยู่ 43% ซึ่งโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศอินเดียนะครับต้องบอกว่าเขาขยายแบบ aggressive มากนะครับ Avaada Energy เนี่ยจากสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเขามีกำลังการผลิตที่ secure ได้แล้วเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าเมกปี 2023 เขาหาโครงการใหม่มาได้เพิ่มอีก 4,000 กว่าเมกหรือว่าเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะครับก็ไอ้พวก 4,000 กว่าเมกที่เขาหาในปีนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะทยอย COD ในช่วง 1-3 ปีข้างหน้านะครับพวกนี้ใช้เวลาพัฒนาแล้วก็ก่อสร้างประมาณ ปีแล้วก็ปีนิดๆอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นในช่วงระยะถัดไปเนี่ยก็จะเห็นว่า GPSC เนี่ยเขาก็จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเข้ามาเติมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราต้องบอกว่าที่อินเดียเนี่ยตอนนี้เป้าเขาก็คือภายใน อีก10ปีข้างหน้าเนี่ยก็อยากเพิ่มกำลังการผลิตจากพวก renewable เนี่ยเป็น500กิกะวัตต์นะครับหรือว่า 500,000 เมกนะครับก็เพราะฉะนั้นในช่วงหลายปีต่อจากนี้เราจะได้เห็นการ bidding ของอินเดียเนี่ยปีหนึ่ง 50,000 เมก 50,000 เมกนะครับเพราะฉะนั้น GPSC เนี่ยก็มีโอกาสในการเติบโตของโรงไฟฟ้าในอินเดียเนี่ยมีศักยภาพค่อนข้างมากนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะเห็นว่าโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยค่าไฟเนี่ย ก็จะมี ค่าไฟส่วนที่ขายให้ลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะค่อนข้างเหวี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
FT เนี่ยค่าไฟพวกนี้มันก็จะขึ้นกับ FT เพราะฉะนั้นบางช่วงเนี่ย มัน margin มันก็อาจจะดูต่ำนิดนึงช่วงที่แบบเหมือน FT ถูกกดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า FT เนี่ยเดิมทีเนี่ยเขามีมาเพื่อ ส่งผ่านต้นทุนพวกค่าแก๊สอะไรพวกนี้ครับไป ในค่าไฟนะครับแต่ว่าอย่างช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าปีที่แล้วเนี่ยด้วยค่าแก๊สที่มันสูงมากเนี่ยครับก็ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็เกรงว่าประชาชนก็จะต้องแบกรับภาระอะไรพวกนี้เยอะเพราะฉะนั้นเขาก็มีการ subsidy หรือว่ามีการอุดหนุนเรื่องค่าไฟฟ้าก่อนเพราะฉะนั้น FT ที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ reflect ค่าแก๊สจริงๆเพราะฉะนั้น margin ของโรงไฟฟ้าในกลุ่ม SPP ที่ขายให้ลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็เลยโดนกระทบเพราะว่าค่าแก๊สเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าค่าไฟเนี่ยมันถูก cap เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ GPSC พยายามทำเนี่ยก็คือเขาพยายามเอาค่าไฟที่ขายให้ลูกค้าอุตสาหกรรมตรงเนี้ยไปลิงก์กับต้นทุนจริงๆก็คือค่าแก๊สมากขึ้นจากเดิมที่ลิงก์กับ FT นะครับตอนนี้เขาสามารถเปลี่ยนไปได้แล้วประมาณ 15% แล้วก็
อ๋ออา โอเค
ต่อจากนี้จะพยายามเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนได้ยิ่งเยอะเนี่ย margin เขาเนี่ยก็จะนิ่งขึ้นจะไม่ได้เหวี่ยงแบบทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็โดยรวมเนี่ยมุมมองของเราก็ถ้าสมมติว่าเขาทำได้จริงเนี่ยก็สุดท้ายเนี่ย
อืม
margin ของโรงไฟฟ้าในกลุ่มSPP หรือว่า GPSC เนี่ยก็น่าจะเริ่มนิ่งขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าเขาเปลี่ยนได้จริงๆโดยรวมระยะสั้นเนี่ยก็ยังต้องยอมรับว่าอาจจะยังมีประเด็นกดดันเรื่องค่าไฟอยู่บ้างเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟก็อาจจะมีแนวโน้มอยู่ในระดับต่ำนะครับแต่ว่าภาพระยะกลางระยะยาวของ GPSC เนี่ยเรายังมองบวก แล้วเรามองว่า GPSC เนี่ยจะเริ่มได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงไตรมาส 2เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าค่าไฟอาจจะนิ่งๆหรือว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเขาจะได้ประโยชน์จากค่าแก๊สเนี่ยที่มันปรับตัวลดลงก็คาดว่าตั้งแต่ไตรมาส 2เป็นต้นไปเพราะว่าปตท.สผ.เนี่ยเขาก็กำลังเร่งการผลิตของแหล่งเอราวัณอยู่นะครับอันนี้
อืม
มันถูกกว่าการนำเข้า LNG ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น blend ออกมาเนี่ยค่าแก๊สก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะลดลงหลังจากปตท.สผ.เร่งกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นได้นะครับส่วนภาพระยะยาวเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือโอ้โหขยายกำลังการผลิตอย่าง
อืม
aggressive แล้วก็ขยายเพิ่มค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นกำไรของเขาเนี่ยก็น่าจะค่อยๆเพิ่มตามกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นครับโดยรวมยังแนะนำซื้อ GPSC ครับ target price ของเราอยู่ที่53บาทครับผม
ครับโม่ครับคือผู้บริหารเนี่ยมีการแบบแอบแบบยับถึงเรื่องค่าไฟในสัปดาห์หน้าไหมครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้คือมันไปคนละทางกันเลยอะบางคนบอกว่าเฮ้ยมันควรจะขึ้นได้บ้างแล้วนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันมีผู้เรียกร้องมาที่ทำให้วันก่อนราคาหุ้นมันลงมาหลังจากที่มันขึ้นมาดีๆเลยเนี่ย
ครับ
10-20% ปรากฏมันลงมาเกือบ 3-4% แล้วเนี่ยนะครับ คือผู้บริหารเขามีพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมว่าเฮ้ยเขามองยังไงครับ
ครับประเด็นเนี้ยมีคนถามอยู่แล้วครับแล้วก็มีคนถามจริงๆแต่ว่าผู้บริหารเขาก็
ว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าก้าวล่วงนะครับก็เป็น <laughs> เรื่องของทางภาครัฐเขาก็ต้องสุดท้ายก็ต้องทำตามไม่ว่าจะออกมาในทิศทางไหนนะครับก็เขาก็ต้องพยายามเพิ่มประสิทธิภาพของเขานะครับส่วนเรื่องค่าไฟเนี่ยสุดท้ายแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะ
อาเข้าใจเข้า
อาจจะยังโดน cap margin บ้างนะครับแต่ว่าเนี่ยตอนนี้ก็เห็นว่า strategy ของบริษัทเนี่ยเขาพยายามปรับไปเรื่อยๆให้ลดผลกระทบแล้วก็ความเสี่ยงตรงนี้ใช่
15% แล้วไม่มาพึ่งพิงใช่
ใช่ครับ
อืมแล้วแบบนี้คือกำลังถามโมกว่าแล้วโมกคิดว่าสมมุตินะว่ามันไม่ได้ปรับจริงๆอ่ะ ก็ต้องยอมรับก่อนว่าหุ้นที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะโดนแรงขายแต่เรากำลังจะบอกว่า ก็ต้องเป็น buy on dip ถูกไหม
ใช่ครับใช่คือวิวระยะยาวเรายังเหมือนคือต้องบอกว่าใน assumption ของผมเนี่ยผม ไม่ได้คิดว่าปีหน้าเนี่ยค่าไฟจะเพิ่มอยู่แล้วนะครับคิดว่าอาจจะเพิ่มหรือว่าเพิ่มเล็กน้อยหรือว่านิ่งๆไว้แต่ผมมองว่าสุดท้ายเนี่ยต้นทุนแก๊สเนี่ยก็ต้องค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงนะครับหลังจากที่กำลังการผลิตในประเทศเราเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ
อ๋อ อืมอืม ใช่
ก็ผลประโยชน์มันอาจจะยังไม่ได้มาเลยระยะสั้นตอนแรกคนก็มองว่า Q1 อาจจะเริ่มฟื้นหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายถึง Q1 ยังไม่ฟื้น Q2 Q3 เนี่ยผมมองว่ามันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่ต้นทุนแก๊สลดลงแม้ว่าค่าไฟเท่าเดิมเท่าเดิมแต่พอต้นทุนแก๊สลดลงลดลงลดลงเนี่ยครับสุดท้ายเนี่ย
อืม
margin ของเขาเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเองครับผม
ใช่ครับแต่ถ้าเราดูจากในฝั่งของตัวราคาแก๊สเนี่ยซึ่งมันจะแหลกราคาน้ำมันอยู่ประมาณ6เดือนเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะว่าในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาราคาน้ำมันนี่ลงเป็น 10% เลยนะเพราะฉะนั้นราคาแก๊สเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะครับก็เริ่มน่าจะมีการปรับตัวลงรวมถึง supply ที่จะเริ่มเข้ามากำลังการผลิตจากสำหรับในฝั่งของตัวสผ.อ่าวไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับบอกตามตรงว่าก็ต้องไม่ได้อาจจะไม่ได้เหมาะกับนักลงทุนระยะสั้นแล้วกันแต่สำหรับนักลงทุนระยะกลางเนี่ยราคาของ B.Grimm กับ GPSC ที่มันลงมาเกือบ 50% 60% เนี่ยนะครับผมคิดว่าเหมือนเดิมครับยังมองเป็นโอกาสในการซอยสะสมอยู่อย่างบางคนอาจจะไปรอ30พฤศจิกา B.Grimm อาจจะโดน MSCI ขายมาบางคนอาจจะไปรอ1เลยก็ได้อ่ะไหนๆก็คิดว่าไม่ได้ขึ้นจริงๆแล้วใช่ไหมก็ค่อยไปรอตรงนั้นแล้วก็เริ่มซื้อเลยอีกทีนึงก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทริค timing สำหรับการลงทุนที่ดีสำหรับในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางโมกมากครับ
ครับขอบคุณครับ